เมื่อเช้าสามีเจ๊ตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวใส่บาตรแล้วยังทำเมนูโปรดเจ๊ด้วย เจ๊เลยอยากนำเมนูเด็ดๆมาแนะนำแฟนๆเจ๊ติดครัว เจ๊ขอเสนอเมนูพะโล้ขาหมู ขาหมูนุ่มเปื่อย น้ำพะโล้หอม เข้มข้นกลมกล่อม วิธีทำง่ายมากๆ รองรสชาติอร่อยติดใจทุกคนแน่ๆ ทุกคนมาจดสูตรเข้าครัวพร้อมสามีเจ๊เลยค่ะ สามีเจ๊เริ่มที่การเตรียมวัตถุดิบนำไข่เป็ดฟองโตๆมาต้ม การทำพะโล้เนี่ยสามีเจเลือกใช้ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดมีความมันมากกว่า ตอนต้มใส่น้ำลงไปให้ท่วม อยากได้ไข่แดงแบบไหนกะเวลาต้มได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วต้มทิ้งไว้ ระหว่างที่รอต้มไข่สามีเจเตรียมครกขึ้นมาใส่พริกไทยเม็ดลงไปบด บดให้ละเอียด เมื่อละเอียดดีแล้วใส่รากผักชี กระเทียมไทย ข่าหั่นแว่น แล้วก็ตำตำตำไปเลยค่ะให้ละเอียดเข้ากัน จากนั้นพักไว้ก่อน เมื่อไข่สุกตามที่ชอบแล้วก็ปิดเตา ตักไข่มาน็อกในชามน้ำเย็น จากนั้นปอกเปลือกไข่ได้เลยค่ะ การปอกเปลือกในน้ำก็จะช่วยให้ปอกง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาเรามาเข้าวิธีการทำกันเลยค่ะ สามีเจตั้งหม้อไฟอ่อน ใส่น้ำตาลมะพร้าว โป๊ยกั๊กและอบเชย เครื่องสามเกลอข่า รากผักชี ปรุงรสด้วย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ ผงพะโล้ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เคี่ยวไปให้ทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นใส่ขาหมูที่หั่นเตรียมไว้เลยค่ะ และผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากับขาหมู ให้เครื่องปรุงซึมซับลงไปในเนื้อหมูเลยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมเนื้อหมูเลยค่ะใส่ซุปก้อนสำเร็จรูปต้มไปให้น้ำเดือด คอยตักฟองออกให้น่าทาน และจะช่วยทำให้น้ำไม่ขุ่นด้วยนะคะ จากนั้นใส่ไข่เป็ดที่ต้มเตรียมไว้ลงไป คนให้เข้ากัน ต้มทิ้งไว้สักพักให้งวด กลิ่นพะโล้นี่หอมมาก หอมไปทั่วบ้านเลยค่ะ เมื่อต้มจนเดือดได้ที่แล้วก็ปิดเตายกหม้อตักเสิร์ฟใส่ชามสดร้อนๆได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูพะโล้ขาหมู ขาหมูเปื่อยนุ่มหนังเด้งๆ ไข่เป็ดฟองใหญ่ๆเต็มคำ น้ำพะโล้หอมเข้มข้นกลมกล่อม กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยฟินมาก วิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากๆ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีนะคะ ทุกคนลองไปทำตามสามีเจกันได้เลย รับรองติดใจแน่สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ